ไม่ทอดทิ้ง
ก็รู้
ว่าคนหำใหญ่เท่า
คนท้องเพียงไร และเริ่มจาก จ้าจ้า มาจาก ทาง ยาม
แน่
แก่ใจ น้องมีชายไว้ในห้องนอน
อ่ะวันเดือน
สายกอน กันสำรานเต็มที่ ข้าเงาห้องนี้พี่ใจนั้นข้าเจ้าเดือนก่อน
พี่เป็น
เป็นคนเจ้า
แต่เขาล่ะ
แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิด
ปิด
ประตูลงกลอน ห้องนอน
ปั๊บใคร
ร้อนที่ใจ
ว่า
เจ้า ไม่อยากเจ้าควางทางสวรรค์
แสบไหมช่างแสบอ่ะ
ช่าง
แสบหำ
สัน น้องน้องแม่แม่คนหลายใจ
เสียง
กล่อง เจ้าห้องให้น้องลองชาย
เจ้า
ของ
ของเขา
เป็นใคร ช่างยามใจ
พี่ชาย
พี่ชาย
อ่ะวันเดือนโซโล่
บ่ว่ามันว่าเอง
เออ
มันน่ะหนูน่ะว่าเอง
เขาตอบว่าโปรโมชั่นแล้ว
เอาเนี่ย
จักบาทก็เม็ดเท่าไหร่ก็
บ่
จังแล้ว
10 เม็ด50 บาท
10 เมตร50 บาท
ไวอาก้าเนี่ยไวอาก้าเนี่ย
จักละ
บ่แม่นไม่กล้า
เอา
อีหยังก็บ่รู้
อ่ะ
หัวยังก็บ่รู้มึงมากินจังได๋
ก็บ่ได้แหละ
เออไวอาก้าตัว
กินแล้วเฮ็ดบ่ได้มันได้
หรือเอายาพารามาให้เราจังได๋
กินแล้วต้องเฮ็ดได้เด้ผล
ให้ฝนเฮ็ดเหรอ
เออไผเฮ็ดก็ได้ว่าแต่
ฝนเฮ็ดบ่เป็นหรอก
โอ้ยเฮาเฮ็ด
แต่ฝนมีลูกสองคนก็มีแต่ผัวฝนเฮ็ด
เว้าเอง
อืม
บ่ได้เฮ็ดเองมันเทื่อ
แต่ว่า
จุดประสงค์คือเราซื้อมาให้เจ้าของ
มัน
เราบ่ได้ซื้อมาให้ตากับลุง
อืม
ซื้อมาให้เจ้าของ
บ่หนิง หนิง
เออพี่ว่าจำเป็นเหรอ
มันว่ามันว่ามันไปหาตาเนี่ยมันว่า
ได้
มัน
50 บาท
ซื้อมันได้ซื้อไว้ได้ซื้อ
นี่มันมีอีหลี
บัดนี้มันซื้อไว้อากา
จ้า
ไว้อากาศมัน 300 กว่าบาท
บัดนี้มันมาแพงโพดบัดนี้มันว่ามันได้ซื้อ10 เม็ด
จ้า
20 50 บาทมาให้
จ้า
10 เม็ด50 บาทมันจะขายถูกแท้มัน
นังว่า
ยาพาราต้นนั่น
ยาอมตาตะขาบเนาะ
เฮาก็อยากได้อยู่ดิ
มาตัวเนาะว่าเป็นยาแวกา
เออว่ามันหลอกว่าเป็นยาไวอากาศได้บัดนี้
บ่แม่นเฮาก็อยากได้อยู่ดิ
เอาเงิน 50 บาทไปเลยมาบัดนี้
เห็นว่าเฮาก็อยากได้อยู่ดิ10 เมตร 50 บาทเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
อย่างน้อยเที่ยสองเที่ยก็ยังดีเนาะ
เอาเพิ่นชีวิตของตายน่ะบ่ห่วงดอก
อืม ก็เบิ่งราคามันแหน่เห็นว่าก็ได้
เอาแล้วไป
อย่าไปกวนตามันดิ
สมัยนี้มีแต่มิจฉาชีพ
มา
อันนี้มิจฉาชีพ
เมื่อโจร
นี่ ยายมิตร
มันยังว่ามันมาขายได้ยังต้องลองก่อน
พอแล้ว
บ่ต้องกินยา
ไปสีกันจะเข้า
แดงสั่น
โอ
ว้ายโอ้เป็น
้
ได้บ่นั่นได้บ่
ตะวัน เออ
ส่วนคนอื่นน่ะเจ้าของน่ะสิได้บ่
โอ้
บ่แม่น
ว่า
สิได้บ่มันชื่อว่าเพลงหยัง
ยา
สีได้บ่สีได้บ่
ชื่อว่าอันใด
กับเพลงสิได้บ่ล่ะ
สิได้บ่ติ
ไอ้ฝนตัวเดียว
มันอยู่ในนี่ อยู่ในลาซาด้า ไปเปิดเบิ่งเอาบ่เชื่อ
ปานเพิ่นเปิดเป็นนั่นผู้เฒ่าเครื่องโทรศัพท์มันก็บ่ได้แล้ว
จะมาลองให้ฝนเฮ็ดหยังฝน
เอ้า
มาลองกับฝนเองได้ฝนบ่ได้เป็นคนขาย
ฝนเป็นคนขายเนาะ
มึงเป็นผู้ซื้อมา
เออ
อันนี้ผู้เสพ
อืม
เพิ่นซื้อมาเพิ่นก็สิมาลองกับมึงนั่นล่ะ
ล่องกับผู้ขายก่อน
สิไปลอง
ตัวไปหาซื้อแดกเองหมดบ่เอาเกี่ยวกับกูไปเกิน
แน่ แน่
บ้านของพี่ทำนา
อาจารย์หมดเสร็จ
เอาร้องเพลงร้องเพลง
ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ